เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อันนี้คือทีมหมาป่าใช่ปะ อันนี้คือทีมหมาป่าใช่ไหม เออ เราก็ต้องแบบนี้ปะ เอา จะได้จริง แปลงร่างแล้วนะ เฮ้ย เริ่มมาละ เริ่มมาละ หมาป่า เฮ้ย เขาเท่ คือมาในทีมชุดหมาป่าเลยนะ อุ้ยเหมาะกับอีเวนต์นี้มากเลยอะ รอบที่แล้วเป็นแวมไพร์ อุ้ยเท่มาก ซึ่งจะเป็นชุดทองใหม่นะ ใช่ นี่ เฮ้ยเท่ซาด ดูดิ ดูดิ เอฟเฟกต์ อลังการจัด นี่ก็จะเป็นหัวนะครับผม นี่ มานี้นะ ส่วนนี้ก็จะเป็นชุดนะ ใช่ครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นปืน อักนะครับผมที่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่เราเปิด เราสามารถที่จะเลือกได้นะครับว่าเราต้องการอักไหนนะฮะ ใช่ แต่ว่าอักนี้ผมมีละ ผมจะสุ่มเอาอักนี้ให้ได้นะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นปีก อุ้ยปีกเท่อะ เฮ้ย อุ้ยปีกเท่จัดเลย เปิดยังครับยังไม่เปิดนะฮะ ทุกคนฝากกดใจหน่อยได้ไหมครับผม กดใจถึง 10,000 เมื่อไหร่เดี๋ยวผมเปิดเลย อุ้ยปีกเท่มากทุกคน แล้วดูกระเป๋านี่มา เฮ้ย อันนี้ผมยังไม่ได้เห็นเลยนะ ผมยังไม่ได้เห็นหลุดเลยนะ นี่ผมก็เพิ่งมาเห็นเลย จริงๆ ครั้งแรกเลยเนี่ยอุ้ยเท่อะ เฮ้ยกระเป๋าก็เท่ครับ 40,000 UC ใช่ปะได้แค่กระเป๋าอย่างเดียว เดี๋ยวพี่ดูผม เดี๋ยวพี่ดูผม ผมสุ่มแค่10,000 UC ผมได้ครบทุกอย่าง พี่เชื่อปะล่ะ ไปก่อนเลย0 UC รอบออเดิร์ฟก่อน ไม่0 UC มันมีหลายรอบ อีกรอบนึง เฮ้ย คือแบบนี้ก็คือดวงมาแล้ววะ อันนี้แค่0 UC อย่างนี้คือคุ้มแล้วนะ ยังไง โอเค ปกติ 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 30 UC กัน โอเค ถือว่าเราไล่ดวงที่มันไม่ดีออกไปแล้วนะครับผม ต่อไปนี้แหละ คือของจริงละ ต่อไปนี้คือของจริงทุกคนต้องจับตาดูให้ดีนะครับ บอกเลยว่า 50,000 UC ข้างบนนี้ ข้างบนนี้ พี่เทอร์สวัสดีครับ ข้างบนเนี้ย ผมบอกเลย จะเหลือแค่ 40,000 UC เท่านั้น ใช่ไหม ถ้าพร้อมกันแล้วครับผม ไปครับ 10 กล่องแรก ฮับ ฮับ มาแล้ว เริ่มมาแล้ว เริ่มมาแล้ว เห็นปะ เริ่มมาแล้ว ต่อไปนี่แหละ เฮ้ยเนี่ย ผมคำนวณได้หมดแล้วว่า50กล่องเนี่ยแหละต้องได้ มาแล้ว50กล่องมาแล้วมาแล้วเฮ้ยมาแล้วว่ะ อีก10กล่องเจ้าแม่จ๋า ช่วยลูกด้วย เฮ้ย อันนี้ถือว่าคุ้มอันนี้ถือว่าคุ้ม คุ้มทุน อันนี้การันตีปะ อันนี้การันตีไหม เหมือนจะการันตีใช่ไหม การันตีแหละการันตี ผมว่ามันจบที่100กล่อง100กล่องต้องมีของออกมาสักชิ้นหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นของทองหรือของแดง ต้องมีสักชิ้นหนึ่งแหละ ไปครับเจ้าแม่ ผมหวังพึ่งเจ้าแม่มากๆนะคุณตีเนี่ย ไปกล่อง100กล่องแล้วนะ ผมว่ามันต้องมีอะไรผิดพลาดวะ100กล่องนี่คือ 5,000 UC แล้วนะเนี่ยไปครับอีก10กล่อง ลองเรา ลองร้อยนะ เฮ้ย ท้ายมาแล้วท้ายมาแล้ว ท้ายมาแล้ว ต่อไปก็มาแน่นอนไปครับ
耗尽了是喜，浪里分不清欢笑。
หลงไหลปะ โอ้ยได้อยู่ถือว่าได้อยู่ไม่การันตีอันนี้คือไม่การันตี คือเราได้ไม่การันตีครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อันนี้คือทีมหมาป่าใช่ปะ อันนี้คือทีมหมาป่าใช่ไหม เออ เราก็ต้องแบบนี้ปะ ไปครับ จะได้จริง แปลงร่างแล้วนะเฮ้ย เริ่มมาละเริ่มมาละ เอ้ยอันนี้ไม่การันตีนะ พอช่วยได้หมาป่า หมาป่า เฮ้ย รออะไรกันสิครับทุกคน ปรบมือครับ ปรบมือ ปรบมือครับ มันต้องเปิดเพลงให้เข้ากับทีมจริงมันต้องเปิดเพลงให้เข้ากับทีม ถ้าเราไม่เปิดเพลงให้เข้ากับทีมอ่ะ คือแน่นอนมันไม่ออก เจ้าบงเจ้าแม่ก็ช่วยไม่ได้ ไป10กล่องครับ ฮึบ เอายี่เอาว่ะ มันออกรัวๆเลยว่ะ เฮ้ย เอา เป็นยังไงล่ะ เป็นยังไง ผมบอกแล้วมันต้องเปิดเพลงให้ตรงกับทีมโธ่เพลงนั้นมันของจริง <laughs> ของจริงว่ะ หมาป่า ชุดนักล่าสีเลือด ออกแล้ววะ นี่ปะออกเลยไหม โอ้โห จริง คือเมื่อกี้อะไรออก <laughs> เมื่อกี้ปืนออก ต่อมาก็ชุดทองออกเลย โอ้โห200กล่องครับ ปิด stream เลยไหมปิด stream เลยปะล่ะ ไปอีก10กล่อง อีก10กล่อง อ่ะ อันนี้น่าจะ การันตีนะ กระโดดตัดคออีกรอบนึงได้ไหม หมวกออกไหมเริ่มไม่ออกละ เริ่มไม่ออกอุ้ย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 อันนี้ไม่การันตี อันนี้ไม่การันตี ผมคำนวณได้ อันนี้คือไม่การันตี ผมว่า300กล่องจบว่ะ จริง เราต้องเปิดตั้งแต่เริ่ม คือถ้าเกิดว่าเราอยากได้ใหม่ เราต้องเปิดใหม่ตั้งแต่เริ่ม มันเลยท่อนฮุกมาแล้วไง ไปครับ โหหมาป่ามาเพียบเลย ออกเพียบเลยหมาป่าเนี่ย เฮ้ย เอ้ย คือใครจะเปิดนะผมบอกเลย เปิดเพลงนี้ ผมได้ชัวร์ตรงธีมหมานหมาน <laughs> ฮะ เฮ้ย เอาดีๆ กระโดดกัดคอ ขอกระโดดกัดคอ จบที่ เดี๋ยวทุกคน ผมจะจบที่ 30,000 UC แล้วกัน ผมคิดว่า 30,000 UC เนี่ย 30,000 UC อ่ะ ผมคิดว่า น่าจะจบเหลือแค่เนี้ย เปิดแค่ 20,000 UC ก็คือได้ครบทุกอย่างแล้ว เชื่อไหม อีก 2,000 UC เนี่ย ผมเชื่อว่าผมจะได้ทุกอย่าง ไป อ้าววนอีกรอบนึง แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ เฮ้ย เอ็งค่าเสียหน้านะเฮ้ย ขอร้องแหละ 2,000 UC ออกไอ้ค่าหน่อย ไปครับ โอ้โห เริ่มไหมละ เริ่มได้กินแปลกๆละ เริ่มได้กินแปลกๆละ เฮ้ย มาแล้ว อันนี้ก็น่าจะการันตีนะ อันนี้น่าจะการันตี จริงอ่ะ ผมอยากได้ คิดว่าแลกได้ครบแล้วนะ ใช่ไหม น่าจะแลกได้ครบแล้วแหละ ลองดูก่อน อ่ะ กระเป๋า ขอ10กล่องสุดท้าย ก่อนจากลา โอเค พอครับ หุ้ย มันเหลือ500อีกสักกล่องหนึ่ง อีกสัก10กล่อง แล้วเพิ่งแลกมา แล้วผมเพิ่งแลกมา จะร้องไห้ เพิ่งแลกมา แล้วแลกถูกอันด้วยนะประเด็นนะโอ้โห แลกถูกอันด้วยดิประเด็น ว้าว อันนี้คือผมไม่ได้แลกนะ ผมไม่ได้แลกนะ ผมสุ่มมาได้ครับ เอาแหละ เอาแหละไปอีกเฮ้ยโคตรเท่ที่ผมไม่เล่น M4 เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย โอ้ my god เฮ้ยผมไม่เคยเห็นในแบบนี้เลยนะอุ้ยเท่เกินปกติมันจะเป็นแบบว่า damage แบบกระจาย แต่นี่เป็นรอยกรงเล็บหมาป่าปะเอาเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่ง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  แย่ละ เดี๋ยวมันมีกล่องไหนที่แบบไอ้นี่ได้ไหม มันมีกล่องไหนที่เอาไอ้ นี่ได้ปะ ทุกคน มันมีกล่องไหนแลกไอ้สเปรย์ได้ปะสเปรย์ผมหมดป่ะสเปรย์ไม่พออ่ะ รถม่วงอัปเกรด เฮ้ย เดี๋ยว ผมมาเปิดเล่นๆนะเนี่ย อันนี้เปิดเล่นๆนะเนี่ย อันนี้เปิดเล่นๆนะเนี่ยเดี๋ยว เฮ้ยผมเปิดเอาผม เปิดเอา เดี๋ยวเปิดเอาสเปรย์นะเนี่ยเปิดเอาสเปรย์นะ อุ้ยสเปรย์ได้เยอะอยู่ได้เยอะอยู่ ฮะ เดี๋ยว เดี๋ยว อยากวะ กดรับเหรียญ โอเค วิ55แล้ว มี88อันแล้วต่อไป อ่ะพอละพอละ ครบพะยะค่ะ ว้าว โหย เท่จัด เอ้า อ๋อมันคือหมวกเหรอ อ่ะเดี๋ยว อ๋อมันคือหมวกเหรอ มันคือหมวกกันน็อกเหรอ เอาดี อันนี้คือชิ้นแรกเลยนะ อันนี้คือชิ้นแรกเลยนะครับ ไหน ไหนมาลองสิ เฮ้ย เฮ้ย เอาดี คือต้องจัดทุกคนจริงต้องจัด damage คือแบบชัดมากโคตรเท่ น่าจะเป็นเอฟเฟกต์หนึ่งที่แบบชัดที่สุดในเกมแล้วนะ เฮ้ย เอาดีทุกคน พี่มา จัดแล้วเหรอครับใช่ครับ กิเลสเกิดอีกแล้ว เกิดเลยที่อย่างเงี้ยโอ้โห ดูดิ หุย โอ้ my god ปาด ปาดเทจัด เทจัดดูดิ